อยู่กับน้าต้องนะครับผมวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาขยายพันธุ์เจ้ากวักมรกตดำนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น Black Raven นะครับผม ด้วยกันชนิดที่เรียกว่าจับมือทำกันเลยครับผม เนื่องจากว่ามีเพื่อนสมาชิกนะครับ ขอเอ่ยชื่อเลยนะครับ ก็คือน้อง X ติดต่อมาบอกว่าพี่ครับผมมือใหม่มากเลย อยากจะขยายพันธุ์เจ้าต้นกวักมรกตเนี่ยนะครับ เราจะทำยังไงกันดีครับผม ทีนี้ผมก็เลยมาเดี๋ยวเรามาจับมือทำกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะครับผมเรามารู้จักเขาก่อน เวลาอันนี้เป็นต้นกวักเขียวนะครับผมที่ผมตัดแล้วก็แช่น้ำทิ้งเอาไว้นะครับผม ทีนี้ที่ผมเอากวักเขียวมาให้ดูก่อนเนี่ยเพื่อที่จะให้ดูว่าเวลาที่เราขยายพันธุ์เขาเนี่ยส่วนไหนมันจะขึ้นรากได้เร็วที่สุดนะครับ ส่วนที่นะครับขึ้นรากได้เร็วที่สุดก็คือจะต้องเป็นที่มีสเต็มหรือมีก้านเนี่ยนะครับผมติดกับใบนะครับ อันเนี้ยจะมีรากเร็วที่สุดนะครับผม ส่วนต่อมานะครับผมส่วนต่อมานะครับก็คือส่วนที่เป็น ก้านอวบนะครับผมก้านอวบ อันนี้จะเห็นไหมฮะว่ามีรากแต่ว่ามันจะไม่เป็นตุ้มไม่เป็นอะไรนะครับผมแต่เป็นก้านอวบนะครับผมก้านอวบที่สำคัญต้องติดใบนะครับผมก้านอวบติดใบนะครับผมอันนี้ก็จะงอกรากเร็วรองลงมานะครับผม ส่วนต่อไปนะครับผมที่ผมให้ดูถ้าก้านอวบแบบไม่ติดใบนะครับผม nothing ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยนะครับผมไม่มีอะไรเลยนะแต่ถ้าก้านอวบและติดใบนะครับมีรากแล้วนะก้านเล็กนะอันนี้จริงๆมันต่อกันอย่างนี้นะก็คือเป็นก้านอวบก่อนนะครับผมแล้วต่อด้วยก้านเล็กอันนี้ผมตัดครึ่งนึงมานะถ้าเกิดว่าเป็นก้านเล็กนะครับผมแล้วก็ติดใบด้วยเนี่ยนะครับจะเห็นว่าเห็นไหม โอ้โหรากเขาแบบ อุดมสมบูรณ์มากนะครับเตรียมพร้อมเลยเพราะนั้นส่วนประกอบนะครับผมที่ทำให้มีรากงอกออกมาก็คือจะต้องมีใบนะครับผมถ้าก้าน นะก้านอย่างเดียวเนี่ยนะครับไม่ work นะครับในการที่เราจะขยายพันธุ์เขาเพราะนั้นเวลาที่เราตัดจะต้องมีใบด้วยนะครับเพื่อที่จะเหตุผลก็คือว่าตัวใบเนี่ยมันจะผลิต มันจะมีตัวฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อว่าออกซินนะครับผมนะทำหน้าที่ในการพุ่งยอดกับทำให้รากมันงอกถ้าเกิดว่ามันไม่ได้พุ่ง คือเวลาที่เราตัดเขาหรือชำเขาเนี่ย เขาจะรู้ว่าไอตัวฮอร์โมนออกซินของเขาเนี่ยมันบอกว่าเฮ้ยตอนนี้ รากยังไม่ไม่ใช่ยอดยังไม่ต้องสร้างให้สร้างรากขึ้นมาก่อนมันก็ส่งตัวออกซินลงไปที่ตรงบริเวณตรงโคนและเร่งการเกิดรากขึ้นมานะครับเพราะดังนั้นเนี่ย ปัจจัยที่ทำให้รากงอกขึ้นมาก็คือจะต้องมีใบนะครับจะต้องมีใบด้วย เรามาดูนะ ใบอย่างเดียวที่ผมชำน้ำแบบ แช่แบบทิ้งๆขว้างๆนะครับผมมันก็นี่ ใบเนี่ยยังงอกรากออกมาเลยนะครับผมใบมันยังงอกรากแต่ถ้าก้านอวบนะครับผมแต่มันก็ช้าหน่อยนะถ้าใบอย่างเดียวเนี่ยอัตราการโตขึ้นมาของเขาจะช้ารากงอกจริงแต่กว่ามันเราจะได้ต้นใหญ่ขึ้นมาเนี่ยมันช้าอะแต่ถ้าก้านอวบเนี่ยไม่มี <laughs> อะไรเลยนะครับผมอ่ะมาดูกัน ต่ออันนี้เราเพราะนั้น พอเราดู concept อันนี้แล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเราจะตัดแบบไหนก็คือว่าเราควรจะต้องตัด ต้นไม้ของเราถ้าเราหวังที่จะเป็นต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยจะต้องมีใบและมีก้านอยู่ด้วยถ้าใบอย่างเดียวมันจะช้านะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเลือกกิ่งก่อน น้องกวักต้นนี้ของผมนะครับผมจะเลือกกิ่งที่แบบว่าเป็นแบบว่าวัยรุ่นนะครับผมกิ่งที่แบบว่าดูแล้วเนี่ยมันมีความแก่ใกล้เคียงกับที่น้องเขาส่งมานะครับผม นี่ผมจะเลือกกิ่งนี้ กิ่งนี้ครับผมจุดที่ผมจะเลือกคือกิ่งนี้ เดี๋ยวผมก็จะตัดออก จุดที่ผมจะตัดนะครับผมก็คือนี่เลยเรียกว่าแทบจะใกล้ๆกับชิดโคนเลยนะครับก็คือเหนือจากโคนเหนือจากระดับดินขึ้นมาประมาณ1นิ้วนะครับผม เลือกตำแหน่งแล้วนะครับ ชืบกรรไกรนี้เป็นกรรไกร สำหรับอะไรนะสำหรับบอนไซนะครับก็จะคม ฉับเขาให้ เวลาที่ เราจะชำเนี่ยนะครับผมถ้าเป็นมือใหม่ผมแนะนำว่าชำในน้ำก่อนนะครับวิธีการชำในน้ำเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งก็คือเราก็จะเอาแช่ลงไปในน้ำมาแหละมันก็มีวิธีหลากหลายนะครับผมแล้วเราก็ เอา ต้นไม้ของเราเนี่ยแช่ไว้เดี๋ยวรากมันก็งอกนะครับประมาณสัก4 สัปดาห์นะครับผม4 สัปดาห์ถึง6 สัปดาห์รอให้รากมันออกมาประมาณ5 เซนหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมเราก็ค่อยเอาย้ายมันลงดินนะครับผมทีนี้ ทำไมถึงต้องเป็น5 เซนนะครับเนี่ยให้ยาวประมาณเนี้ยประมาณ5 เซนแล้วเราก็ย้ายลงดินนะครับก็ ดินที่จะใช้ในช่วงแรกถ้าเอาแบบพรีเมียมเลยก็คือใช้ดินก็คือเป็น peat moss นะครับผม ใช้ peat moss นะครับผมถุงหนึ่งประมาณสัก 40-50 ก็จะพอดีสามารถที่จะใส่กระถางประมาณ 2-3 นิ้วเนี่ยนะครับผมได้ประมาณ 2-3 กระถางนะครับผมซึ่ง peat moss เราก็อาจจะโรยหน้าแบบนี้นะครับโรยหน้าด้วยตัวหินภูเขาไฟเพื่อที่จะรู้ว่าความชื้นมันเป็นยังไงถ้าเกิดว่าหินมันดูแห้งๆแล้วเราก็จะค่อยรดน้ำได้นะครับผมหรือเอาแบบพรีเมียมเลยก็คือโรยหน้าด้วยดินอาคานามะหรือดินญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าอันนี้มันก็แพงเกินนะครับผมก็คือสรุปใช้ แช่น้ำนะครับ 4 สัปดาห์ถึง 6 สัปดาห์รากยาว 5 เซนนะครับผมเอาเปลี่ยนมาย้ายลงดินนะครับผมระหว่างลงดินแล้วเนี่ย1เดือนเราต้องรักษาความชุ่มชื้นให้เขา ต่ออีกประมาณ 1 เดือนนะครับโรยหน้าด้วยหินภูเขาไฟเพื่อที่จะดูว่าเมื่อไหร่เราจะรดน้ำนะครับถ้าเกิดว่า เราก็จะรดน้ำโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยสัปดาห์หนึ่งประมาณ 2-3 ครั้งนะครับผมเราไม่ต้องรดเยอะเดี๋ยวรากมันเน่านะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาปรับ เป็นช่วงที่เขาปรับสภาพนะครับก็คือจากในน้ำสู่ดินนะครับผมเราไม่ควรที่จะแช่เกิน 6 สัปดาห์เนื่องจากว่ามันทำให้รากของเขาเนี่ยชินกับการใช้ ดูดแร่ธาตุต่างๆในน้ำนะเวลาที่เราย้ายลงดินเนี่ยรากเขาจะแข็งแรงไม่พอ โอเคเรามาต่อกัน การที่เราเอาไปชำในน้ำเนี่ยนะครับก็คือทำได้2แบบอันดับแรกก็คือ ตัดนะครับตัดเสร็จแล้วเราก็แช่ไปเลยตรงๆแบบนี้นะครับผมนะทีนี้ก่อนที่เราจะแช่เนี่ยเราจะแช่ไอตัวกิ่งของเราในตัว น้ำยาเร่งรากก่อนนะครับก็ได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงนึงแล้วก็ย้ายลงมาแช่แบบนี้นะครับผม ก็ได้อีกอันนึงถ้าเกิดแช่แบบอันนี้แบบแช่ธรรมดาง่ายดีครับผมง่ายดีแล้วก็สะดวกสำหรับมือใหม่นะครับผมอีกเทคนิคนึงที่ผมแนะนำเลยนะครับผมแล้วทำได้ง่ายก็คือเป็นการที่เราจะใช้แบบนี้ก็คือลอยโฟม ชำแบบลอยโฟมนะครับผมลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมยกให้ดูดีกว่า นะก็คือใช้โฟมเนี่ยนะครับผมเจาะรูนะเจาะรูแล้วเจาะรูเสร็จแล้วเนี่ยพอเราเจาะรูเสร็จเราก็ลอยบนน้ำข้อดีของวิธีการชำแบบลอยโฟมเนี่ยนะครับก็คือว่า เวลาที่เราแช่ไปในน้ำเนี่ยระดับน้ำมันจะมีการขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยนะครับแต่ว่าเวลาที่เราลอยโฟมเนี่ยระดับน้ำที่มันสัมผัสกับตัวรากเนี่ยนะครับผมมันจะอยู่ที่ระดับเดียวกันคือไม่สูงไม่ต่ำไม่สูงไม่ต่ำนะครับก็คือเดี๋ยวจะทำให้ต้นไม้เขาปรับตัวไม่ทันเพราะว่าโฟมมันลอยอยู่บนน้ำมันก็ไอ้นี่ตลอดนะครับเพราะนั้นส่วนที่ควรจะต้องโดนน้ำเนี่ยนะครับก็คือส่วนที่เราต้องการให้มันขึ้นรากเนี่ยเราก็ให้มันจิ้มลงไปก็คือลงไปประมาณสัก5มิลถึง1เซนนะครับผมในส่วนที่เราต้องการให้รากมันงอกเนี่ยฮะลักษณะแบบเดี๋ยวผมขยับให้ดูให้เป็นลักษณะแบบนี้แค่นี้เองนะครับผมเดี๋ยวรากมันก็จะงอกทีนี้ ข้อดีของอันนี้อันนึงก็คือว่าไอ้ส่วนมันจะ ส่วนที่เราต้องการให้มันขึ้นรากเนี่ยมันสัมผัสน้ำเท่านั้นเองนะครับแต่ส่วนอื่นมันไม่โดนน้ำ โอกาสที่มันจะเน่ามันก็จะน้อยกว่าที่เราที่จะแช่ ลงไปในน้ำแบบนี้ตรงๆนะครับผมถ้าเราแช่แบบน้ำแบบนี้ตรงๆเนี่ยโอกาสที่มีความเน่าการเน่าหรือติดเชื้อมันก็มีสูงกว่าที่เราจะแช่แบบโฟมนะครับผม อีกอันนึงผมเห็นเขาใช้ตัว อะไรนะเอาขวดเอาน้ำที่เป็นแก้วนะครับผมเจาะไอ้ต้นฝาแล้วก็เอาใบยัดลงไปอันนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าระดับน้ำมันจะมีการสักพักหนึ่งเนี่ยระดับน้ำมันจะมีการเปลี่ยนแปลงมันมีการขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่น้ำเนี่ยนะครับระดับน้ำจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วอาจจะทำให้เกิดผลกระทบกับ กิ่งหรืออะไรของเราก็ว่ากันไปนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเราจะต้องการให้แบบว่าเอาชัวร์เนี่ยนะก็คือแนะนำว่าเป็นรอยโฟมดีกว่านะครับผมแต่ถ้าเอาง่ายก็คือเราก็ แยกชิ้นส่วนเสร็จแล้วก็ทุกอย่างลง จุ่มลงไปในน้ำแบบนี้เลยก็ได้โดยให้ระดับน้ำเนี่ยนะครับ ไอตัวส่วนที่เราต้องการให้ขึ้นรากเนี่ยอยู่ใต้น้ำเนี่ยอันนี้สูงไปหน่อยนะก็คือประมาณครึ่งถึง1เซนแล้วเราพยายามเติมน้ำรักษาระดับน้ำให้มันอยู่คงที่ตลอดนะครับอันนี้เหมาะกับการที่เราแบบว่ามาเฝ้าดูทุกวันทุกวันนะครับผมและที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่า ครบ1สัปดาห์นะครับเอามาล้างส่วนปลายแล้วก็ถูถูไอ้เมือกเมือกอะไรตรงนี้นิดหนึ่งในสัปดาห์หลังจากสัปดาห์แรกแต่หลังช่วงสัปดาห์ที่2ที่3นั่นก็คือไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้วมันเขาก็จะอยู่ได้แล้วโอกาสเน่ามันคือจะเน่าในช่วงสัปดาห์แรกนะครับผมนะพอเราแช่ไปปุ๊บเนี่ยก็คือ ก็ดูเขานิดนึงนะครับผมโอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะมาชำแหละน้องกันนะครับว่าเราจะ เลือกตัดเขาแบบไหนดีโอเค อันนี้เราจะชำแหละแล้วนะครับผมก็เรามาเลือกส่วนกันก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเน้น เพื่อที่จะใช้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เมื่อกี้เราเห็นและนะครับตัวอย่างที่ผมทำให้ส่วนที่มันจะงอกเร็วที่สุด ก็คือส่วนที่มีและจะต้องมีใบนะครับผมก็คือจะต้องมีใบด้วยแล้วก็มีก้านด้วยนะครับที่มันจะงอกแล้วก็มันสามารถที่จะโตเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้เราได้เร็วที่สุดก็คือส่วนนี้ส่วนข้างล่างนี้นะครับผมส่วนก้านอวบเนี่ยก้านตรงปลายก้านอวบของเขาเนี่ยนะครับและต้องมีใบด้วยเสมอเพราะนั้นจุดที่เราจะต้อง ถ้าเราเน้นทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยเราจะต้องเน้นให้เขามีก้านและก็มีใบติดมาด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเน้นขายหรือเพิ่มปริมาณเนี่ยก็คือโหซอยยิกเลยก็คือเนี่ยตัดใบไปได้เลยนะครับตัดทีละใบทีละใบทีละใบนะครับผมได้เลยแต่นะครับถ้าเราต้องการขยายพันธุ์ย้ำนะครับผมถ้าเราต้องการที่จะขยายพันธุ์หรือตั้งต้นพ่อต้นแม่เนี่ยยังไงเราก็ควรจะต้องมีใบด้วยแล้วก็มีก้านด้วยนะครับอันดับแรกเนี่ยนะครับผมจะ ตัดต้นตัดไอ้ก้านที่เราไอ้ข้างล่างนี่ก่อนวิธีการตัดเนี่ยนะครับผม มีดกับกรรไกรใช้อะไรดีคำตอบใช้มีดนะครับผมเนื่องมันจากว่าเวลาที่เราใช้มีดเนี่ยความช้ำเนี่ยของตัวต้นไม้ของเรามันจะน้อยกว่าแต่ถ้าเกิดเราใช้กรรไกรตัดเนี่ยมันจะตัดชบง่ายจริงแต่ว่า มันจะทิ้งความช้ำให้กับต้นไม้ของเราทีนี้เวลาที่เราตัดเนี่ยควรจะต้อง คือเวลาที่เราตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับส่วนที่เราตัดเนี่ยมันจะเหี่ยวแห้งลงนะครับอย่างน้อยประมาณ 2-4 มิลนะครับจากตำแหน่งที่เราตัดเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลือกตัดเนี่ยก็คือควรจะต้องสูงขึ้นมาจากตำแหน่งของตาเนี่ยครับอย่างน้อย4ขั้นต่ำผมว่าถ้าไม่ติดอะไรมากก็ประมาณสัก4มิล5มิลได้เลยนะครับผมแต่อันนี้เนี่ย ผมจะเลือกสูงขึ้นมาอันนี้ก็คือประมาณเกือบเซนนะครับผมและเวลาเฉือนเนี่ยก็คือเฉือนให้เกิดพื้น ฉับเดียวให้มันขาดนะครับผมเลือกพื้นที่ในการเฉือนให้น้อยให้สร้างความช้ำให้กับต้นไม้ของเราให้น้อยที่สุดนะครับผมก็จะเลือกใช้มีดสูงขึ้นมา ประมาณ1เซนนะครับเพราะว่าตัดอย่างที่บอกตัดเสร็จปุ๊บ ตรงแผลเนี่ยมันจะเหี่ยวลงมาข้างล่างอีกนะครับผมเพื่อที่จะ ทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ย มันมีความช้ำน้อยที่สุดแล้วเราก็ มันก็จะได้ แข็งแรงนะครับตั้งต้นแม่ให้กับเราได้เร็วอ่ะเฉือนก่อน1ที ชับเขาให้ อันนี้แหละ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่แบบว่างอกรากได้เร็วที่สุดแล้วก็จะ โตเร็วที่สุดนะครับผมนะ ชิ้นส่วนต่อมานะครับผมสังเกตนะครับก็คือตรงใบเนี่ยถ้าเกิดว่าตรงใบที่มันอยู่คู่กันที่มันคู่กันแบบนี้เอามันไปด้วยกันไม่ต้องแยกนะครับเอามันไปด้วยกันไม่ต้องแยกนะครับผมมันก็จะได้ ขึ้นรากได้เร็วเราสามารถถ้าเกิดว่าเราต้องการปริมาณเยอะนะครับเราก็จะตัดตรงนี้ก็ได้นะครับผมจุดหนึ่งตัดตรงนี้ก็ได้อีกจุดหนึ่งนะครับผมนะแล้วก็นะฮะก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเป็นใบที่มันอยู่อย่างเงี้ยเราตัดอีกคู่ด้วยกันได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นใบลักษณะที่มัน เนี่ยก็คือแยกมาแค่ใบเดียวอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็อาจจะตัดแยกได้ งงไหม <laughs> เอาเป็นว่านี่ ดูสันใบ ถ้าเกิดว่ามันออกมาพร้อมกันอย่างเงี้ยเราอย่าแยกใบออกจากกันเราตัดคู่ให้มันไปด้วยกันแต่ถ้าเกิดว่าอย่างนี้นะครับผมจะเห็นว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ถ้าอันนี้แยกมาใบหนึ่งแล้วก็มีช่องว่างพื้นที่อย่างเงี้ยอันนี้เราอาจจะ แยกใบได้ก็คือเราก็ตัดเป็น2ใบ1จึ๊ก2นะครับเพื่อที่จะขยายพันธุ์นะผมตัดให้ดูเลยดีกว่านะอีกกิ่งนึงนะครับผม เราก็เอาปริมาณด้วยนะครับผม ไอตัวไอที่เราตั้งแม่พันธุ์เนี่ยนะเราก็จะใช้กิ่งก้านอวบๆอันนี้ผมก็จะเอาใบสัก2ใบเนาะ เราก็จะตั้งเป็นต้นแม่พันธุ์ให้เราใหม่นะครับ4 มิลนะเฉือนไป ฉับ นี่ได้แล้วนะครับผม อันนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการขายนะ นี่อย่างเงี้ยเราตัดมาแค่เราตัดแค่ใบเดียวนะครับพร้อมกับก้านได้เลยนะพยายาม ให้พยายามให้มันเยื้อง ให้เหลือตรงนี้เยอะๆมันรากมันได้ออกมาดีๆ ถัดมาพออันนี้ชุบ นะ ได้แล้ว อันนี้ก็จะถ้าเป็นใบกับก้านอย่างนี้ก็อาจจะโตช้าหน่อยแต่ถ้าเป็นกิ่งนี้อย่างนี้อันนี้โตเร็ว อันนี้ผมก็ไม่ตัดละ นะครับผมไม่ตัดละ <laughs> ไม่ได้ต้องทำเป็นตัวอย่างให้น้องดู ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเราเอาปริมาณนะเราก็ซอยใบเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาปริมาณอะไรมากมายนะครับผม อันนี้ทำเป็นตัวอย่างดีกว่านะครับเราก็อาจจะ ตัด ถ้าเกิดว่าเราจะตัดใบเดียวนะผมก็จะเลือกตัด ตรงเป็นใบเอาใบไหนดีที่แข็งแรงเอาใบนี้แล้วกันนะถ้าตัดใบเดียวเนี่ยวิธีการเพื่อที่จะขยายหรือว่าเอาไปขายเนี่ยนะครับเวลาที่เราตัดเนี่ยพยายามตัดให้ชิดกับตรงนี้ ชิดกับไอตัวลำต้นอย่าตัดชิดใบอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าให้เฉือนนะครับให้มีส่วนของลำต้นมันออกมาบ้างแล้วผมทำให้ดู ให้มีส่วนของลำต้นเนี่ยติดมาด้วยหน่อยๆไม่ได้ก็คือพูดง่ายให้ชิดลำต้นนั่นแหละนะ นี่นะนี่นะนี่นะค่อยๆเฉือนไป ให้ชิดให้มันกินเนื้อของลำต้นมันนิดหนึ่งนี่อย่างนี้ นี่เห็นไหมฮะมันก็คือกินเนื้อของลำต้นมาหน่อยนึง นี่แหละ ได้แล้วนะ อย่างนี้แหละครับมันก็จะโอกาสที่มันจะงอกรากออกมาใหม่เนี่ยก็จะเยอะนะครับผม ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะ เอาขายเพื่อเพิ่มปริมาตรเนี่ยนะครับผมก็อาจจะตัดตรงยอดนี้นะครับ1 2อันนี้ก็คือตัดไปคู่กันได้แล้วก็อันนี้ก็เป็นใบเดียวนะครับก็จะเป็นใบเดี่ยวใบเดี่ยวพร้อมก้าน1แล้วก็เป็นใบคู่เลยเป็นแบบใบคู่เดี๋ยวผมตัดยอดให้ดูดีกว่า นี่ ตัดยอดให้ดู โอเคนี่อย่างนี้ก็ได้ นะครับผมเนี่ยเราก็จะตัดถ้าเป็นใบถ้าใบมันมาออกพร้อมกันเนี่ยเราก็ตัด2ใบพร้อมกันเลยระดับนี้ก็เหมือนกันก็ตัด2ใบพร้อมกันนะถ้ามันออกไม่พร้อมกันเราก็แยกเดี่ยวได้นะอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะงอกเร็วกว่านะครับ โอเค ทีนี้พอเราแยกชิ้นส่วนได้แล้วเนี่ยเราก็จะมาตัดโฟมนะครับผมตัดโฟมให้คือมันเล็กให้ขนาดโฟมเนี่ยเล็กกว่าภาชนะของเราเนี่ยมันจะได้ลอยน้ำได้นะครับผม พอตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เจาะรูแล้วก็เสียบต้นไม้ของเราไปนะถ้าเกิดว่าตำแหน่งนี้นะครับเราก็เสียบลงไปเนี่ยนะครับผมเสียบลงไปธรรมดาอย่างนี้ได้เลยนะครับผม นะอันนี้หรือใบเนี่ยนะครับเราก็เสียบลงไปนะเสียบลงไปแล้วก็ให้ใบเนี่ยอย่างน้อยให้ใบมันต้องไอตัวส่วนที่มันโผล่ สัมผัสน้ำเนี่ยจะต้องสัมผัสน้ำประมาณสักครึ่งมิลเอ้ยไม่ใช่ครึ่งเซนนะครับผมครึ่งถึง1เซนนะอันนี้ผมหาโฟมไม่ได้วันนี้หาซื้อของยากก็เลยเอาของเก่ามาให้ดูเนี่ยพอเราจิ้มไปอย่างนี้นะครับผมเสร็จแล้วนะก็คือเป็นเนี่ยเสร็จแล้ว เราก็เอามาลอยบนภาชนะของเราเลยนะครับคือมันก็จะรักษาระดับน้ำในตัวของมันนะครับผมแล้วก็ราก ถ้าเราอยากจะดูเราก็ จับโฟมแล้วก็พลิกขึ้นมาดูรากงอกแล้วอันนี้มันจะ อ่อนไปหน่อยนะผมว่ารออีกสักสัปดาห์2สัปดาห์ผมก็จะเอามาย้ายลงดินแล้วนะครับผมอันนี้ก็ง่ายครับผมง่าย นะอันนี้ก็คือแนะนำให้ทำเป็นแบบนี้ดีกว่าลอยโฟมเนี่ยจะง่ายนะครับแต่ว่าด้วยความขี้เกียจของผมนะครับครับถ้าให้ผมเลือกให้นะครับผมหลังจากที่เราแยกชิ้นส่วนน้องแล้วนะครับผมส่วนที่เป็นใบนะครับผมส่วนที่เป็นใบก็คือลอยโฟมนะครับผมมันจะ ง่ายกว่าแล้วก็โอกาสที่ใบมันจะเน่าเนี่ยมันจะน้อยกว่านะครับส่วนที่เป็นใบนะลอยโฟมแต่ส่วนที่เป็นแบบว่าก้านนะครับผมก้านติดใบเราแช่น้ำธรรมดาก็ได้นะครับผมอันนี้ก้านติดใบเนี่ยส่วนที่เป็นก้านติดใบแบบนี้ส่วนนี้ก็จะงอกเร็วนะเนี่ยส่วนนี้จะงอกเร็วสุดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นก้านติดใบเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะงอกช้าตามมานะครับสองส่วนนี้จะเป็นสองส่วนที่แบบว่าที่เป็นก้านที่ใหญ่นิดนึงแล้วก็ติดใบเนี่ยจะเป็นชิ้นส่วนสำคัญที่เราสามารถควรจะเอาไปทำเป็นต้นแม่นะครับผมนะทีนี้ในกรณีถ้าเกิดว่า เราต้องการที่จะ ขายนะครับผมเราอาจจะใช้วิธีการก็คือว่าตัดใบนะครับผมตัดเป็นใบก็คือใบที่มันเราคิดว่ามันสวยแล้วก็มันจะได้ราคาเนี่ยเราอาจจะตัดสินใจตัดแล้วก็ใช้การลอยโฟมแบบนี้นะครับพอลอยโฟมไปแล้วประมาณตั้ง1เดือนแล้วพบว่ารากมันงอกแล้วประมาณ5เซนนะครับผมหรือประมาณ1เดือนเราก็ย้ายลงกระถางใส่พีทมอสแล้วก็เอาไปเตรียมแล้วก็อนุบาลอีกสักสัปดาห์2สัปดาห์แล้วเราก็เอาไปเตรียมขายได้นะครับผมแต่ว่าส่วนที่เราควรจะตั้งต้นแม่นี่นะครับก็คือส่วนเนี้ย สองส่วนเนี้ยนะครับควรจะเก็บเอาไว้สำหรับในการที่จะเอาไว้ในการที่จะตั้งเป็นต้นเป็นพ่อพันธุ์แม่เป็นต้นแม่ของเรานะครับผม โอเค วันนี้เรียกว่าเป็นการจับมือทำกันเลยนะครับผมในการที่เราจะชำต้นกวักมรกตดำนะครับผมโอเคถ้าชอบนะครับผมก็อย่าลืมส่งให้เพื่อนดูครับผมเป็นไลค์เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ Subscribe ด้วยครับผมขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ